เอาไว้ซ่อม
เป็นภาพที่หาดูยากมากนั่นคุณตาหอย
สาร นะ
ใช่นี่หอยติดนี่ตรงนี้ฝั่งนี้หอย
หอยเชอรี่เนี่ยมันกัดกินเนี่ยเอาทิ้งตรงนี้ขนาดวาง
โอ้ ขาหนังขาเขาเลยนะ
ขนาดวางไว้นี่มันกินแล้ว
โอ
ขนาด
้
ไม่ถึงครึ่งวันมันจะกินแล้ว <laughs> ทำไงอ่ะ
โหแย่เลยเนาะ
ว่าจะเอายามาเบื่อก็ กลัวมันลงไปก็เป็นอันตรายเจ้าของอีก
บางคนเขาน่าจะต้องใช้ยาเบื่อแล้วผมว่านะมันถึงจะหายนะ
มันก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันอันตรายกับ
คนนะคุณตา
คนลงไป ดำไปอะไรมันไปแช่อยู่งั้นมันก็
ขาเรายิ่งไปแช่ในน้ำถ้าขาเป็นแผลเป็นอะไรอ้วนอันตรายเนาะ
นี่ดูนี่
มาอีกแล้วผู้ชมครับ
ปิดให้วัวมันนอน
ครับผมทำไมต้องปิดไฟให้วัวนอน
เพราะถ้าไฟสว่างมันไม่ค่อยนอนไง
เอ้าจริงเหรอ
มันจะไปนู่นมาหาเจาะกินฟางมดไปนู่นไปนี่มันเห็นเนี่ย
อ๋อ ครับผมก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องดับไฟให้วัวนอนนะ
ดับ
อ๋อทำมานานหรือยังดับไฟให้วัวนอนนี่ สังเกตนานไหมคุณตา
สังเกตนาน โอ้หลาย ประมาณ3 ปีแล้วมั้งดูเอ๊ะทำไมไม่นอนไฟมันสว่างอย่างนี้ลองปิดดูสักพักหนึ่งมันก็เงียบมันนอน
ไอ้ยะ เฮ้ย
ครับ
บางคนเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงบางคนเขาบอกว่าเปิดไฟทั้งคืนวัวเขาก็นอน ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คุณไม่ได้อยู่คอกวัวทั้งคืนทั้งวันเหมือนเราเนาะคุณตานอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ
ได้
สวัสดีครับคุณตา โอ้ขยันเนาะ <laughs> อันนี้ทำอะไรครับคุณตานี่
ขูดเอาฟาง ผสมขี้วัวไว้สุมไฟ
อ๋อ
ตอนเย็นๆนู่นไล่แมลงพวกแมลง
ไล่พวกแมลงนะ
แมลงก็ยุงด้วย
ครับผม ถ้าไม่สุมนี่เป็นยังไงคุณตา
ถ้าไม่สุมมันกัดสงสารมัน วัวมันจะไม่ได้นอน
อ๋อ <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงเลยใช่ไหมเคยไม่สุมบ้างไหม
จริง
เคยลืมบ้างไหม
ไม่เคยเลย
ไม่เคยนะสุมทุกวันนะ
ทุกวันถ้า
อ๋อ
นอนอยู่นี่ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งก็ต้องสุมให้อีกทีหนึ่ง
ไอ้ยะ วันหนึ่งสุมกี่เวลา
สองไอ้ตอนเย็นถึงสว่างสองเวลา
ครับผม
ช่วงตีหนึ่ง ตีหนึ่งทีหนึ่ง
อ๋อครับผม โอ้โหผู้ชมครับแสดงว่าถ้าเกิดว่าไม่สุมไฟนี่วัวไม่ได้นอนเลยใช่ไหม
บางคนโคกวัวอยู่ข้างนอกแต่เจ้าของนอนบ้านไม่รู้ว่าวัวมันเป็นยังไง
อ๋อเที่ยงคืนนี่คุณตาเจอยังไงบ้าง
เที่ยงคืนเวลา ควันหรือไฟมันไม่ค่อยดับ
ดับ
มันจะ วิ่งในคอกมันจะกุกกักกุกกักอยู่มัน้
โอ
พวกไอ้ยุงอะไรมันกัด
ตอนเที่ยงคืนนะครับ โชคดีที่เรานอนอยู่ซ้ายมือตรงนี้นะ
ครับ
เราได้เห็นพฤติกรรมมันนะ พอคุณตาลุกมาจุดเป็นไงบ้างนี้
เฝ้า แล้วก็มันก็นอนถึงสว่างเลยทีนี้ต้องสุม
ไอ้ยะ มีหน้าเราถึงสภาพดีขนาดนี้นะอันนี้หัวอาหารเยอะไหมนี่
นะ
หมดหัวอาหารเยอะไหมกว่าจะอ้วนขนาดนี้เนี่ย
ไม่เคยกิน
แล้วทำไมมันสภาพดีเลยอะตา
มันก็ดูแลมัน
อ๋อ
พยายามดูแลดีๆกินหญ้ากับฟางอันนี้
ให้กินหญ้ากินฟางนะ ครับผม เอาคุณตาทำต่อเลยครับเมื่อกี้แอบเห็นคุณตาบอกว่าคุณตาขายไปกี่ตัวนะ
หกตัว
ได้เท่าไหร่ครับ
หกตัว 37,000หกวัวลงราคาแม่ลูก
แม่ลูกนะเฉลี่ยก็ตัวละ 5,000 นิดๆนะตานะ
เออแค่นั้น
ขาดทุนหรือกำไร
ขาดทุน ขาดทุนขาดทุนแรงแต่เรื่องกำไรมีหรอก ขาดทุนเรื่องแรงเรื่องไอ้เกี่ยว
เวลา
หญ้าเวลา
อ๋อครับผม
ถ้าเราเลี้ยงเอาขี้มันทำปุ๋ย
อืม
ไว้ใส่นู่นใส่นี่
ครับผม
เนี่ย
อย่างน้อยได้ขี้นะคุณตาเนาะ
นะ
ครับผม
ให้ปลูกของปลูกผักปลูกอะไรเล่นๆไป
อ่า ครับผมแสดงว่าตอนนี้ก็เหลือแต่ตัวที่คัดไว้นะ
เหลือคัดไว้
ทำไมถึงคัดพวกนี้ไว้คุณตา
คัดไว้เพราะ ไอ้ ตอนแรกก็จะไม่คัดเลยหรอกว่าจะปล่อยปล่อยพอดีมันก็สงสารมันก็คนเคยเลี้ยงอะเนาะ
อ่า
มันเห็นเจ้าของมามันก็ชะเง้อหน้ามอง
<laughs> มันมีความรักความผูกพันนะ
อ่า
จะขายทิ้งหมดก็ไม่ใช่ธุระใช่ไหม
ครับ
ก็เก็บไว้บ้างนะ
อ่า
อ๋อครับผมแต่ผมชอบชาเล่ของคุณตานะ
เลยมัน
อ้วนดีนะคุณตานะ
อ้วนแต่หัวหงหัวหารไม่ ถ้ากินนะอ้วนเยอะขนาดนี้กระสอบหนึ่งมันจะกี่วัน
โอ้นี่ผู้ชมดูตูดมันสิครับโอ้ จริงๆเนาะตาเนาะ
อ่า
ไม่มีที่ติเลยนะ <laughs> วัวของคุณตานี่นะโอ้โอ้ตัวผู้ด้วยนี่ ทำไมไม่ขายตัวผู้ทิ้ง
ก็ตัวผู้แหละสามไอ้มันติดแม่มีแต่ผู้หมดเลย
ปกติก็หาตัวผู้กันนะคุณตานะ
นี่ตัวนี้จะเอาไว้มันยังกินนมอยู่
อ๋อขนาดนี้เขาเคยมาขอซื้อยัง
เคยมาแล้ว
เท่าไหร่ครับคุณตา
อะไรก็ให้8,000อ่ะ
โอ้
ก็เอาไว้ก่อน
อืม อ้วนขนาดนี้นะ
เขาจะเอาไปขุนไง
ผู้ชมครับวัวตัวผู้ของคุณตาไม่ใช่ขี้เหร่อะไรนะ สภาพดีเลยนะตานะ
อ่า
อ๋อ
ดูคนนี้มันเป็นไรเลี้ยงเชื่องเวลาเขามาฉีดยาว่าไอ้ พวกเกษตรพวกอะไรเขาพวกปศุสัตว์เขามาฉีด
อืม
ไม่เคยผูกเคยอะไรหรอกเอาแต่ฟางเอาไว้มันก็เดินมาจิ้มเอาจิ้มเอาจิ้มเอา
อ๋อ โอ้ดีมากเลยคุณตา ผมมองนะวัวน้อยคอกใหญ่อย่างนี้ดีเลยนะคุณตาเนาะ
ต้องทำ
ไม่เละไม่แฉะเนาะ
โคกกว้าง
อ๋อ
ๆมันก็พออยู่ได้
ครับผมมันก็จะเละแฉะตรงที่มันกินเนาะ
นิดหน่อยเนี่ยเวลานอนมันมานอนฝั่งนี้
นิดหน่อยนะ อ๋อนอนทิ้งแห้งนะ
ก็โอเคแล้ว
อันนี้คือตั้งใจเลยนะ ไอ้ขี้เปียกๆนี้ก็โดนเหมือนกันใช่ไหม
นี่ เอาออกไว้ข้างๆเดี๋ยวให้มันนอนอยู่กลาง นี่มันเดี๋ยวมันก็แห้งมันโดนลมมันก็แห้งแล้ว
ขี้วัวนะครับ
มันแห้งเร็ว
อ๋อ ครับผม คุณตาครับถ้าเกิดว่าขี้มันอยู่แล้วเราไม่โกยเนี่ยมันจะนอนทับขี้ไหมวัว
ทับแล้วมันบางที ดูมันไม่นั่นมันสกปรก
ผมว่าขี้มันมีความชื้นเนาะถ้ามันนอนทับที่เปียกที่แฉะมันก็ไม่ดีนะคุณตานะ
ไม่ดีเพราะพวกนี้มันกลัวน้ำฝนน้ำอะไรเพราะมันกลัวไม่กลัวมันจะเท้าเปื่อยแค่นั้นกลัวมันแฉะเท้าจะเปื่อย
อ๋อ ครับผม
วัวมันไม่เหมือนควาย
อืม ครับผม แสดงว่า
ควาย มันอยู่ในน้ำ
ครับผมแสดงว่าคุณตาก็ใส่ใจเยอะเหมือนกันนะ
อ้าว โอ้
เลี้ยงวัวไม่ใช่เลี้ยงเล่นนะคุณตานะ
เอาก็เลี้ยงว่าถ้ายาไม่มีให้กินวันนี้ให้กิน นี่9 ตัวให้กิน3 กระสอบเอง
มันจะพอบ่
แค่3 กระสอบแล้วก็ให้กินฟางเนี่ย
อ๋อ
นี่
ให้พอมีชีวิตรอดนะเพราะเจ้าของจะไปซ่อมข้าวนะ
อัด กินอย่างนี้อัดฟางไว้ตื่นเช้ามาหมด
<laughs> ฟางนี่ต้องโรยกากน้ำตาลโรยอะไรไหม
อย่างนี้เลยแหละ
ธรรมชาติเลยนะ
ธรรมชาติ
อ๋อ
ตัดออกจากกองเลี้ยงให้มันกินเลย
ครับผมแต่แปลกนะบางที่วัวกินฟางยากยากนะ
เลยก็มันกิน อย่างแต่วัวนี่พันธุ์นี้เลี้ยงว่าบางคนเขามาดูว่าไม่ต้องเกี่ยวหญ้าเหนื่อยหรอกวัวกินฟางว่ะ
<laughs> อ๋อ
ฟางปีนี้ดูเหลือแค่นี้เอง
จะหมดแล้วนะ
อัด หมด 13,000เฉพาะฟางอ่ะ
ขายวัวได้เท่าไหร่นะ
<laughs> ขายวัวได้ 30,000
<laughs> ครึ่งหนึ่งแล้วนะนะ
อัดฟางหมดไป 13,000 ดู
โอ้ มันจะคุ้มตั้งได้ไงเนาะ
ตรงนี้ก็เอาไว้ฟางตรงนู้นไว้ฟางกินหมดแล้วเหลือแค่นี้เองนี่
อ๋อ ครับผมดูทรงแล้วน่าจะไม่พอนะคุณตานะ
<laughs> ไม่พอมันกินจุพวกนี้
อ๋ อ
ถ้ามันไม่กินมันก็จะมองดูหน้าเจ้าของอย่างนั้นแหละ
อืมครับผม สรุปแล้วก็พอได้นะ
พอได้แต่ว่ามันลงราคานี่ตรงนี้มัน
ถูกมากนะคุณตานะ
ถูกเกิน
ถ้าตัวผู้ตัวนั้น 8,000นะถ้าเกิดว่าสัก12,000 13,000ขายไหม
ต้องรอดูก่อน
ไม่มีคนให้ผมหาวัวพ่อพันธุ์ไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าถ้าถูกราคาคุณตาจะขายไหมเนี่ยตัวนั้นน่ะ
มันยังกินนมอยู่เอาไว้เพื่อ
อ๋อเอาเท่าไหร่ตัดสินใจขายได้ อยากได้สักเท่าไหร่ ถ้าถูกราคาเดี๋ยวผมจะมาบอกคุณตาว่าเขาขอซื้อราคานี้ เอาที่ถูกใจคุณตาน่ะ
แต่ว่า กะว่าจะไม่ปล่อยเนี่ยตัวเนี้ย
อ๋อทำไมถึงจะไม่ปล่อย
ว่าเอาไว้ทำลองเอาไว้ทำพันธุ์หน่อย
อยากลองไว้ทำพันธุ์นะ อืม
มันเชื่องดีอ่ะ
ครับผม โอ้แข้งขาใหญ่นะ
นั่นไงแม่มัน
เนี่ยผู้ชมครับ
ลูก13 ตัวเนี่ย
เฮ้ยพูดไปเล่นไป
เอ้า13 ตัวนี้
มันลูกปีละตัวสิถ้างั้น
ปีละตัว
แล้วทำยังไงถึงมันท้องง่ายยังเลย
มันไปตามคันนงคันนาไม่เคยเสียตังค์นะเนี่ย
ไอ้ยะ
เอ้านี่มีแต่ตามคันนาหมดเนี่ย ตามนาเนี่ย
สภาพอย่างนี้เลยนะโอ้วัวไม่ขี้เหร่นะผู้ชมครับ
ไม่เคยเสียตังค์เลย
ท้องไม่มีพ่อแต่สภาพดีนะแสดงว่าแม่มันให้ลูกสวยนะ
ดี นี่ นี่ก็ใช่หมดเลยตามคันนาหมดเลย
อ๋อ ทำไมคุณตาถึงไม่ผสมเทียม
ผสมเทียมส่วนมากมันไอ้พวกนี้ถ้ามันขึ้นปุ๊บถ้าปล่อยไปมันขึ้นประมาณ30 นาทีถ้าตัวผู้ไหนขึ้นถึงติดแล้ว
แล้วไม่เน้นสายพันธุ์เหรอ
ไม่เอา
ให้แต่ท้องให้ใช่ไหมอ๋อ
ให้แต่ท้องออกมามันก็สวยอย่างนี้
ครับผมใครจะไปเชื่อเนาะว่าผสมทุ่งนานะคุณตานะ
นี่
เนี่ยผู้ชมครับผมก็ไม่เชื่อนะว่าไอ้ตัวนี้จะผสมทุ่งนานะ <laughs> ตัวนี้นะ โอ้ สวยเลยครับคุณตาใช้ได้เลย
นาน นี่เป็น13ตัวนี้แล้วแม่มันนะนั่นนะแม่โคก
ซื้อมาเริ่มต้นเลยนะ ซื้อมาเท่าไหร่คุณตา
แม่ ซื้อมา30,000 กว่าตรงนั้นอวนมันขึ้นราคาซื้อท้องมาเลยมาอยู่ประมาณสัก6
อ๋อ
เดือนมันคลอด
ครับผมคุ้มแล้วแหละผมว่านะ
ไอ้ชาโลเล่มัน กัดไม่ได้พวกยุงมันอะไรกัดไม่ได้มันดิ้น
ครับผม คุณตาแอบบอกว่ามีแมลงวันหัวแข็งๆด้วย
นี่ไอ้อะไรนี่แมลงวันอะไรไม่รู้
มันอยู่กับอะไรคุณตา
นี่มันอยู่กับขี้วัวอะไรเวลาเย็นๆมันก็ออกมา
อืม
นี่ตัวนำเชื้อโรคไอ้พวกเป็นตุ่มเป็นอะไรตัวนี้
ครับผม
ดู
อืม
ไอ้ ทุกปีไม่เคยจุดนะมีแต่ไอ้จุดยากันยุงให้
ครับผมแต่เอาไม่ไหวใช่ไหมยากันยุง
ไม่ไหว
อ๋อ สุดท้ายก็ต้องสุมไฟนะคุณตานะ
สุมไฟใส่ขี้วัวอะไรไว้อย่างงี้มันจะได้นาน
อ๋อใส่ขี้วัวด้วย
นี่แฉะๆอย่างงี้มันจะได้ไม่อยู่เป็นถึงสว่างเลยนี่ยังไหม้อยู่นี่
โอ้เหมือนเผาถ่านเลยนะคุณตานะ อยู่ยาวๆเลยนะ
อยู่ยาวนี่ยังไหม้อยู่นี่เป็นควันอยู่
ครับผม แสดงว่ายากันยุงเอาไม่อยู่จริงๆคุณตาจุดกี่กองนี่
ไม่อยู่ เพราะว่า สอง
ทำสองกอง
กอง
อ๋อ อันนี้คือแฉะๆเลยนะไว้ด้านบน
มันบน
ข้างล่างนี่เป็นฟางสดนะ
เป็นฟาง
ครับผม
แล้วมันก็จะได้ไหม้สุมอยู่อย่างนั้นควัน
ถ้าเกิดว่ามันดับก็ต้องมาจุดต่ออีกประมาณเที่ยงคืนใช่ไหม
เที่ยงคืนหรือตีหนึ่งอะไรก็นอนอยู่นี่มัน
แล้วรู้ได้ไงว่าต้องลุก
จะรู้เลยมันกุ๊กกักกุ๊กกัก มันอยู่เป็นสุขนี่มาเลยไงดูดิ
โอ้เยอะเลยนะคุณตานะ
นี่ นี่
คือวัวมันอยู่ไม่เป็นสุขเจ้าของก็รู้ว่าเอ้ยมัน
เฮ้ย
ไฟดับแล้ว
เอาแล้ว ส่วนมากนี่ไฟพลังแสงอาทิตย์จะเปิดอยู่ประมาณนั้นเราสัก3 ทุ่มหรือ4 ทุ่มจะปิดแล้ว
ครับผม
ปิดให้วัวมันนอน
ครับผมทำไมต้องปิดไฟให้วัวนอน
เพราะถ้าไฟสว่างมันไม่ค่อยนอนไง
เอ้าจริงเหรอ
มันจะไปนู่นมาหาเจาะกินฟางมดไปนู่นไปนี่มันเห็นน่ะ
อ๋อ ครับผมก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องดับไฟให้วัวนอนนะ
ดับ
อ๋อทำมานานหรือยังดับไฟให้วัวนอนนี่ สังเกตนานไหมคุณตา
สังเกตนาน โอ้หลาย ประมาณ3 ปีแล้วมั้งดูเอ๊ะทำไมมันไม่นอนไฟมันสว่างอย่างนี้ลองปิดดูสักพักหนึ่งมันก็เงียบมันนอน
ไอ้ยะ เฮ้ย บางคนเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องจริงบางคนเขาบอกว่าเปิดไฟทั้งคืนวัวเขาก็นอน
ฮะ นี่
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
คุณไม่ได้อยู่คอกวัวทั้งคืนทั้งวันเหมือนเราเนาะ
อ่า
คุณตานอนอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ พอเห็นแล้วว่าไฟสว่างปุ๊บนี่วัวมันเดินเลยใช่ไหม
มันเดินมันหากินมองเห็นน่ะ
อ่า
มุดกินนู่นกินนี่
อ่า ก็เลยมันปิดไฟปุ๊บเป็นยังไงทีนี้
ปิดไฟสักพักหนึ่งเงียบๆดูเอา แบตส่องดูมันนอน เขาถ่า
<laughs> โอ้คือถ้าเกิดว่าคุณตาไม่นอนอยู่คอกวัวผมก็จะเถียงกันนะผู้ชมครับ แต่เผอิญว่าแกนอนอยู่นี่นะ แกก็น่าจะดูพฤติกรรมของวัว
สังเกตดู
สังเกตแน่นอนแหละว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะ โชคดีของคุณตานะที่ได้นอนอยู่กับวัวนะ นอนมากี่ปีแล้วคุณตา
4-5 ปีนี้แล้ว
4-5 ปีนะ
5 ปีเนี่ย
สังเกตเห็นหลายพฤติกรรมเลยเนาะ อันไหนที่ไม่เคยเจอก็เจอนะคุณตาเนาะ
บางวัวมาทำโคกอย่างนี้วัวไม่โดดโคกว่านี่เห็นอย่างนี้ไม่โดดพันนี้ มันไม่ดื้อ
ครับผม
บางตัวว่า เห็นเขียวๆอย่างนี้มันอยู่ไม่ได้มันโดดออกหากินเลยกลางคืนว่า
อ๋อคุณตาจะรีบไปซ่อมข้าวนะผู้ชมครับ
ข้าวหอยเชอรี่กินหมด
ทำไมมันกินเยอะจังเลยคุณตา
กินเนี่ยสูบน้ำ2 ครั้งแล้วมันหมดเลยนู่นไอ้ที่มันต่ำไงแล้วก็น้ำไปขังไอ้หอยเชอรี่มันลงมาจากข้างบนมันไหลไปกองอยู่นั่น
กินต้นข้าวหมดเลยนะ
กัดเปลี่ยนเหมือนกับทางเลยนะนี่อย่างนี้เลย
อ๋อ ก็เลยวันนี้จะไปซ่อมข้าวนะ
ส้ม
เอาเชิญเลยครับคุณตาขอให้ซ่อมข้าวให้เสร็จนะ
<laughs>
อันนี้คือตัดไว้แล้วนะแช่ไว้แล้ว
เพราะว่า ก็อยู่คนเดียวแม่บ้านก็ ไอ้ลูกก็เอาให้เลี้ยงหลานอยู่
ครับผม อ๋อนี่คือไว้ซ่อมข้าวจริงๆเลย
ถอนไว้เมื่อต้นเที่ยงเนี่ย
ครับผมเขาขายมัดละเท่าไหร่ถ้าเขาขายกันขนาดนี้คุณตา
อย่างนี้ก็มัดละ10 บาท
มัดนี้นะ
มัด10 บาทถ้าจ้างเราถอนอย่างนี้เราก็ทำไปมัดอย่างนี้มัดละ10 บาท
มีได้ขายกันด้วยเหรอครับคุณตา
ไม่มีมีแต่ส้มเอง
อ๋อไม่ได้ขายนะ
ไม่ขาย เอาไว้ซ่อม
เป็นภาพที่หาดูยากมากนั่นคุณตาหอย
ต้องตัด นะ
ใช่นี่หอยติดนี่ตรงนี้ฝั่งนี้หอย
หอยเชอรี่เนี่ยมันกัดกินเนี่ยเอาทิ้งตรงนี้ขนาดวาง
โอ้ ขาหนังขาเขาเลยนะ
ขนาดวางไว้นี่มันกินแล้ว
โอ
ขนาด
้
ไม่ถึงครึ่งวันมันจะกินแล้ว <laughs> ทำไงอ่ะ
โหแย่เลยเนาะ
ว่าจะเอายามาเบื่อก็ กลัวมันลงไปก็เป็นอันตรายเจ้าของอีก
บางคนเขาน่าจะต้องใช้ยาเบื่อแหล้วผมว่านะมันถึงจะหายนะ
มันก็จริงเนี่ยแต่ว่ามันอันตรายกับ
คนนะคุณตา
คนลงไป ดำไปอะไรมันไปแช่อยู่งั้นมันก็
ขาเรายิ่งไปแช่ในน้ำถ้าขาเป็นแผลเป็นอะไรอ้วนอันตรายเนาะ
นี่ดูนี่
มาอีกแล้วผู้ชมครับโอ้หอยเชอรี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลย อ๋อ
วางไม่ได้เลย
ขนาดว่าแช่ไว้แค่ครึ่งวันเองนะ
เออ นี่ <laughs> ดู
เต็มเลยโอ้
นี่จังไร <laughs> โอ้ ทำไงนี่ ว่าจะหายามาหวานก็โอ้กลัวเป็นอันตรายแล้วปูปลาอีก
ครับผมเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ธรรมชาตินี่แหละคุณตา ได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะ
เออ
ครับผม
เราเปิดน้ำมันแห้งมันไม่กินถ้ามีน้ำโอ้เรียบร้อย
หอยเชอรี่นะอ๋อ
ถ้าน้ำขึ้นถึงน้ำมันกินถึงนั้น
มันไปกับน้ำสิทั้งนั้น
เออไปกับน้ำ